ครับจากเหตุการณ์ที่ น่าสะเทือนใจ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งหน่วยงานของความมั่นคงในส่วนกลางเนี่ยได้ให้ความสำคัญเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เนี่ย เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ มีการกล่าวขานในเรื่องของความมีน้ำใจไมตรีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดภาพลบกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับนอกจากการสูญเสียที่ประมาณค่าไม่ได้แล้วนะครับสำหรับครอบครัวผู้สูญเสีย สำหรับประเทศไทยเองก็เป็นชื่อเสียงที่ไม่ดีที่กระจายไปยังต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะฮะหลายๆหน่วยงานได้สั่งการลงมาแล้วนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับข้อสั่งการลงมาเนี่ยก็จะเป็นหนังสือสั่งการของศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็หนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะเราได้รับหนังสือไปมาเมื่อประมาณวันศุกร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ติดตามนำเอกสารต่างๆเพื่อเตรียมการประชุมในวันจันทร์นี้เลยเพราะเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องเร่งดำเนินการในตอบสนองกับข้อสั่งการกับความมุ่งหวังของทางรัฐบาลที่อยากเห็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นถ้ามันทำได้เนี่ย ผลที่ได้รับสุดท้ายมันก็คือพี่น้องประชาชนก็มีความอุ่นใจและปัญหายาเสพติดมันก็คงจะเบาบางลงผ่อนคลายลงไปนะครับหนังสือสั่งการที่เราได้รับนะจากทางศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยก็จะมีประเด็น ต่างๆที่เน้นย้ำให้ทาง จังหวัดในพื้นที่ได้ดำเนินการซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเดิมๆประเด็นหลักเดิมนะครับอย่างเช่นการป้องกันการปราบปรามการบำบัดรักษาสามแนวทางหลักเนี่ยเราดำเนินการมาตลอดอยู่แล้วแต่เพื่อให้เกิดความกระชับเกิดให้เกิดการตื่นตัว กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นก็ทางสอปส.กระทรวงมหาดไทยเขาก็มอบแนวทางปฏิบัติในรายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้จึงได้จัดประชุม กรรมการศูนย์อำนวยการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อซักซ้อมแนวทางปฏิบัติรวมทั้งตั้งคณะทำงานเพื่อ เตรียมแผนปฏิบัติงาน รองรับข้อสั่งการจากส่วนกลางที่จะมอบหมายให้จังหวัดได้ปฏิบัติการเนี่ย ในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ว่ามีอะไรจะส่งไปถึงผู้ที่ยังเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่บ้างไหมครับ
เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนนะ ประเด็นข้อสั่งการที่หลักๆในเรื่องของการป้องกันการปราบปรามและการแก้ไขเนี่ย ปีนี้ที่ มีการสั่งการมาเพิ่มเติมซึ่งทางพื้นที่ต้องปฏิบัติก็คือการจะต้องจัดตั้งศูนย์ อยู่2ศูนย์นะครับในพื้นที่ในระดับตำบลหรือในระดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมืองในพื้นที่เนี่ยจะต้องมีการจัดตั้งศูนย์อยู่2ศูนย์ศูนย์แรกก็คือศูนย์คัดกรองครับศูนย์คัดกรองเนี่ยก็จะได้ นำชื่อ ผู้เสพหรือผู้ติดในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนซึ่งตาม ข้อสมมติฐานแล้วเราเชื่อกันว่า ผู้นำ ในพื้นที่หรือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยทราบดีว่าใครบ้างในหมู่บ้านของตนเนี่ย มีการเกี่ยวข้องกับ การเสพ หรือการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านของตนเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการมอบหมายภารกิจในการรีเอ็กซเรย์ให้กับชุดปฏิบัติการระดับตำบลซึ่งฝ่ายปกครองเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อได้ ข้อมูลในส่วนนี้มาแล้วนะก็จะต้องส่งข้อมูลเนี่ยให้กับศูนย์คัดกรองซึ่งเป็นศูนย์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปเนี่ยจะต้องตั้งให้ได้มากที่สุดนะครับทางส่วนกลางอยากจะให้ตั้งในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีศูนย์คัดกรองในระดับนี้เพื่อคัดกรองว่าผู้ที่เสพหรือผู้ที่ติดแต่ละรายเนี่ย รายไหนควรจะใช้ชุมชนบำบัดก็คือยังอยู่ในหมู่บ้านนั้นแล้วก็ใช้ญาติพี่น้องในนั้นช่วยกันดูแลบำบัดรักษาหรือรายไหนจำเป็นต้องเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือรายไหนที่จะต้องเข้าไปรับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลของภาครัฐอันนี้คือศูนย์แรกที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องตั้งนะครับโดยกำหนดแนวทางว่าผู้อำนวยการศูนย์ก็คือผู้อำนวยการรพสต.หรือว่าจะเป็นปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ก็ได้มอบแนวทางไปเพราะว่าสุพรรณบุรีเราเองเนี่ยในเรื่องของการบริหารงานรพสต.ขณะนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน สุพรรณบุรีเรามีรพสต.ทั้งหมด174แห่ง ทุกแห่งจะโอนไปอยู่ ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมดตอนนี้ข้าราชการที่เคยสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผอ.รพสต.หรือเจ้าหน้าที่ของรพสต.บางท่านก็ ยังไม่สมัครใจที่จะโอนไปเพราะนั้นทำให้บางแห่งของรพสต.เราจะขาดบุคลากร เพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยยังเตรียมบุคลากรลงไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ทันนะอันนี้ก็ได้ให้ทาง ทางฝ่ายปกครองนะครับกับทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยได้หารือกันเพื่อที่จะให้รพ.สต.ทุกแห่งเนี่ย ได้มีผู้อำนวยการรพ.สต.เพื่อมารองรับภารกิจในการตั้งศูนย์คัดกรองตรงนี้นะครับส่วนที่สองที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องตั้งขึ้นมาก็คือ ศูนย์ส่งเสริม คุณภาพชีวิตผู้ที่ผ่านการ บำบัดรักษาไปแล้ว คือต้องการที่จะดูแลผู้ที่ติดหรือผู้เสพแล้วเขาไปรับการบำบัดรักษาเนี่ยให้เขากลับเข้ามาอยู่ในสังคมและ มีอาชีพมีรายได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขก็เลยให้มีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชีวิตในส่วนนี้ขึ้นมานะครับโดยมีตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอและก็ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้น ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะต้องตั้งศูนย์ขึ้นมาอีก2ศูนย์คือศูนย์คัดกรองและก็ศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ของผู้ผ่านการบำบัดรักษามาแล้วนะวันนี้เราก็เลยต้องมาพูดคุยซักซ้อมแนวทางปฏิบัติอันนี้เรื่องใหม่ที่จะทำส่วนเรื่องที่เป็นหลักเดิมในเรื่องของการป้องกัน ที่ทางฝ่ายปกครอง กระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ได้มอบหมายภารกิจให้เร่งรัดดำเนินการหรือวางแผนดำเนินการที่ชัดเจนว่าในช่วงต่อไปนี้เราจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอย่างไรบ้างเรื่องการปราบปรามก็ได้พูดคุยกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กำลังประชุม conference มายัง ตำรวจทุกๆจังหวัดนะครับถึงแนวทางปฏิบัติในการปราบปรามยาเสพติดผมก็ได้มอบนโยบายให้ทางตำรวจเนี่ยประสานกับฝ่ายปกครองนะครับโดยได้รับข้อมูลจาก การประชาคมรีเอ็กซเรย์ต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการควบคู่กันไปเนี่ยนำข้อมูลส่วนนี้ลงไปเพื่อไป ปฏิบัติการมาตรการปราบปรามจับกุมผู้ค้าผู้เสพที่อาจจะ เกินกว่า15 เม็ดนะครับถ้าเกิน15 เม็ดนี่ก็คือถือว่าเป็นผู้ค้าเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอันนี้ในเรื่องของการปราบปรามและส่วนการบำบัดรักษานั้นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็รับปฏิบัติรับไปดำเนินการตามแนวทางเดิมอยู่แล้วแต่อาจจะมีเพิ่มในเรื่องของ ศูนย์คัดกรองที่ท่านผู้อำนวยการรพ.สต.ที่จะต้องเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการดูแลพฤติกรรมดูแล สังเกตอาการของผู้เสพยาเสพติดที่บางรายเนี่ยอาจจะมีอาการทางจิตประสาทอันนี้ต้องให้ความระมัดระวังให้การสังเกตและต้องทำข้อมูลเป็นฐานข้อมูลเพื่อ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ในการจับตาดูบุคคลเหล่านี้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางหลักๆที่เราได้พูดคุยกันในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสุพรรณบุรี และมอบหมายภารกิจให้กับทุกหน่วยงานที่ผมได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้ไปเตรียมแผนการดำเนินการรองรับการปฏิบัติไว้ครับ
ในการบังคับใช้กฎหมายยังไงบ้างครับเกี่ยวกับผู้ค้า และ
สำหรับผู้ที่ยังหลงผิดอยู่นะครับ ผู้ค้าก็ดี ผู้เสพก็ดีนะครับ ท่านคงจะเห็นข่าวที่ น่าตกใจน่าสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู เด็กๆเกือบ30 คนนะครับ ไม่มีความผิดอะไรเลย เขาต้องสูญเสีย ชีวิตอนาคต และญาติพี่น้องเขาพ่อแม่ พี่น้องญาติมีความเสียใจอย่างมากคนที่ทำอย่างนี้ มันเรียกว่าเป็นบาปอย่างมากเลยนะครับ ท่านที่ยังเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับท่านผมอยากให้ท่านได้ทบทวน ดูว่าเราสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ได้ครับอยากให้ท่านได้กลับตัวกลับใจนะครับมาเป็นคนดีของสังคม ท่านที่เสพนะครับ ท่านไปแสดงตัวได้เลยนะครับเราไม่ได้ถือว่าท่านเป็นคนที่ ทำผิดกฎหมายอะไรนะถ้าท่านเป็นผู้เสพเนี่ยเราต้องให้การบำบัดรักษาท่าน ถ้าท่านยังไม่มารับการบำบัดรักษา ท่านเสพไปเรื่อยๆต่อไปปริมาณที่ท่านต้องใช้เนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันจะถ้ามันถึงขั้นที่ว่าท่านไม่สามารถควบคุมตนเองได้แล้วเนี่ยอนาคตของท่านชีวิตของท่านจะอยู่ในความไม่แน่นอนเลย ท่านอาจจะไม่ห่วงชีวิตท่านฮะ แต่ท่าน ผมเลือกทุกท่านมีคนที่รักท่านอยู่ ท่านต้องมองคนที่รักท่านด้วยอยากให้ท่านได้ พยายามฮะความเข้มแข็งของท่านจิตใจของท่านที่เข้มแข็งสามารถที่จะต่อสู้กับยาเสพติดได้ถ้ามีปัญหามีอยากต้องการบำบัดรักษาแจ้งได้นะครับศูนย์ตอนนี้ศูนย์ที่ผมได้แจ้งไปว่าศูนย์คัดกรองหรือศูนย์ฟื้นฟูสภาพคุณภาพชีวิต ในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังไม่ได้ตั้งแต่ท่านไปติดต่อได้ที่อำเภอก็ได้นะที่จังหวัดก็ได้เรามีศูนย์ในระดับจังหวัดศูนย์ระดับอำเภอหรือที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแม้จะไม่มีศูนย์แต่เขาก็ทำงานเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วนะท่านต้องการที่จะบำบัดรักษาอยากจะเลิกยาเสพติดไปติดต่อคนพวกนี้ครับเพื่อให้มันสายเกินไปฮะท่านติดยังไม่มากเนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะรักษาได้ถ้าท่านติดไปมากแล้วการถอนตัวยิ่งยากมากขึ้นตามห่วงเวลาที่ท่านปล่อยตัว ไปกับยาเสพติดนะก็ฝากพี่น้อง คนสุพรรณนะคนที่ท่าน อาจจะมีคนในครอบครัวของท่านที่อาจไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดช่วยกันดูแลพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับช่วยบอกกล่าวให้เขากลับมาเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะเพื่อความสุขสงบในครอบครัวของท่านเองความสุขสงบของชุมชนและก็ความสุขสงบของประเทศชาติไม่ให้เหตุการณ์อย่างที่จังหวัดหนองบัวลำภูได้เกิดขึ้นแม้แต่ในจังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยก็ตามเราไม่อยากเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกและขอความร่วมมือจากทั้งท่านผู้เสพและทั้งญาติมิตรของผู้เสพผมเชื่อว่าท่านทราบดีนะครับว่าบุตรหลานของท่านญาติของท่านคนไหนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดช่วยกันตักเตือนช่วยกันดึงเขาเข้ามาครับเข้ามาเป็นคนดีของสังคมเมื่อเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยครอบครัวท่านก็จะมีความสุขนะครับถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเขายังเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครอบครัวท่านก็ไม่มีความสุขครับเราต้องช่วยกันครับทั้งในระดับครอบครัวในระดับชุมชนหมู่บ้านและก็ระดับของอำเภอจังหวัดเราถึงจะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เบาบางและไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้คนในสังคมอย่างเช่นที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณค่ะ